สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เบียร์กับพี่หมีจะพาเพื่อนๆไปเดินเล่นเดินกินนะคะ ที่ย่านสามกษัตริย์นะคะ เป็นอีกหนึ่งย่านที่ยอดนิยมนะคะ ของนักท่องเที่ยวเลยที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะคะ เพราะว่ามีร้านอร่อยๆเยอะเลยทั้งร้านเก่าแก่ด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวตามไปดูด้วยกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเบียร์แล้วก็พี่หมีใหญ่นะคะ ตอนนี้เบียร์กับพี่หมีอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็อยู่ตรงอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะคะ ซึ่งตรงนี้อนุสาวรีย์ก็คือมีความสำคัญมีรูปปั้นของทั้งสามกษัตริย์นะคะ ก็คือจะมีพญามังรายนะคะพญางำเมือง แล้วก็พ่อขุนรามคำแหงนะคะ ก็คือ ทั้งสามพระองค์เนี่ยค่ะก็คือเป็นผู้ที่ร่วมกันก่อตั้งสร้างเชียงใหม่ขึ้นมานะคะ ก็มีความสำคัญมากๆ เขาก็เลยสร้างเป็นอนุสาวรีย์ตรงนี้ขึ้นมานะคะ เราก็มากราบไหว้ขอพรท่านนะคะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้มีแค่อนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะคะ ก็คือจะเป็นแหล่งรวมร้านของกินที่อร่อยๆด้วย แล้วก็หลายๆร้านก็คือคนถิ่นเองเขาก็แนะนำนะคะ เดี๋ยววันนี้เบียร์กับพี่หมีจะพาเพื่อนเดินดูกันว่าย่านเนี้ยเขามีอะไรกินบ้างนะคะไปเดี๋ยวเราไปเดินกัน ก็เดี๋ยวตรงนี้นะคะ ก็คือด้านหลังของอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะคะ เราเดินมาข้างหลังตรงเนี้ย เดี๋ยวไปทางขวามือตรงนี้ก็จะมีวัดด้วยนะ แล้วก็ ตรงนู้นเนี่ยมีของกินเพียบเลย เดี๋ยวเบียร์ จะลองพาเดินดูของกินก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไป กินข้าวก่อนนะ นี่ตรงนี้วันนี้ก็สวยนะ เดี๋ยวเบียร์
วัดนี้ชื่อวัดอินทขิล
อ๋อวัดอินทขิล
เป็นสะดือเมือง เป็นสะดือเมือง
สวยมาก คือเป็นวัดเล็กๆนะ แล้วก็ เมื่อกี้เบียร์จอดรถที่วัดนี้แหละค่ะ แต่ว่าก็คือเขาบอกว่าถ้าจอดไม่เกิน
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งจอดได้ฟรีเลย แต่ว่าเขาก็มีตู้บริจาคเนี้ยเบียร์ก็เลยหยอดบริจาคทำบุญกับวัดไปนะคะ
เดี๋ยวเราไปกินร้านสะอาดกัน
เดี๋ยวไปกินร้านสะอาด
อยู่ข้างวัดเลย
ใช่ นี่ไง เพราะว่าเบียร์เล็งมาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าร้านเนี้ยมี เพื่อนๆที่เป็นคนถิ่นเองเนี่ยแนะนำมาหลายคนแล้วนะคะ แล้วก็เลยไปนิดนึงอ่ะก็จะมีเป็นร้านลิ้มเหล่าโง่เนาะลูกชิ้นปลากระโดดได้ อันนี้เป็นร้านมิชลินหลายปีเลย แล้วก็เบียร์เคยมาทำคลิปไว้แล้วนะคะ เป็นคลิปแบบมิชลินหลักสิบอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาใหม่ยังไม่เคยดูนะคะ ลองเข้าไปดูในช่องได้นะคะ เดี๋ยวไงเบียร์แปะคลิปไว้ให้ท้ายคลิปนี้นะ นี่ เขาก็มีนี่ร้านข้าวเหนียวปิ้ง แล้วก็มีร้านกาแฟด้วยมินิมอลนะคะ ร้านมินิมอลเขาจะเป็นแบบร้านแบรนด์ local ของที่เนี่ย ราคาน่ารักเลยค่ะ แล้วก็มีหลายสาขาด้วยนะ กาแฟก็รสชาติดี มีให้เลือกคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มด้วยนะ ในราคาแบบ 50 40 50 60 ประมาณเนี้ยน่ารักไปเดี๋ยวเราข้ามไปกินก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านสะอาด เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเหมือนกัน น่ากิน
หิวอ่ะ
ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยว เขาวางอยู่อะไรเขาเรียกขนม มาแล้วขอบคุณค่ะ โอเคงั้นกินก๋วยเตี๋ยวก่อนอุ้ยชามเหมือนเกาหลีเลยอะ ชามสองชั้นอุ้ยไม่ร้อนด้วยนะ จับได้เลยอะก็คือมันเป็นสองชั้นมีโปร่งๆอยู่ข้างในอ้าวอันนี้บะหมี่ของพี่หมี บะหมี่โฟยำอ๋อ น้ำซุปอันนี้เป็นต้มยำเนาะใส่ถั่วมาด้วย อืม อร่อยแบบมีความแบบเปรี้ยวหวานเค็มนิดๆนะคะ ลูกชิ้นนี้น่าจะเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวขโมยชิมลูกชิ้นพี่หมีก่อน ลูกชิ้นกลม ลูกชิ้นดีไม่คาวเลย ประเด็นคือตัวน้ำต้มยำอ่ะเขาแบบปรุงมาดีอ่ะอร่อยเลยอ่ะ อันนี้คือชามพี่หมีนะ <laughs> มาเอานี้ อันนี้เบี้ยสั่งเป็นเย็นตาโฟธรรมดานะแต่เข้าใจว่าน้ำตัวเย็นตาโฟน้ำปรุงเขาอะค่ะมีความใส่พริกเผ็ดอยู่แล้วถ้า เพื่อนๆมากินก็อาจจะชิมก่อนนะว่าเผ็ดแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนทานเผ็ดไม่ได้เนาะ เบียร์สั่งเป็นเส้นเล็ก น่ากิน มีความเปรี้ยวแล้วแล้วก็ยังไม่เผ็ดนะคะก็คือเติมพริกป่นอีกได้นะคะก็ อร่อยเบียร์ว่าต้มยำก็อร่อยต้มยำนี่แทบไม่ต้องปรุงเลยนะนอกจากว่าคนที่ชอบทานเผ็ดกว่านี้ก็คือปรุงเผ็ดหน่อยนี่ อันนี้เป็นลูกชิ้นแบบทอด หอมมาก
ลูกชิ้นร้านนี้ชิ้นใหญ่มากเลยนะ
นี่ดู เขาหั่นแผ่นใหญ่มาก
อืม
ก็มีลักบี้ด้วย
อืม
อร่อยนะอันนี้70เหมือนกันแต่ลูกชิ้นดีอ่ะลูกชิ้นแบบ ไม่คาวแบบหอมอันเมื่อกี้ที่เป็นทอดๆอ่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นลวกจิ้มที่เบียร์สั่งมา อันนี้เกี๊ยวปลา มีตัวเดียวค่ะพี่หมี <laughs> อันนี้น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มแบบสุกี้ดูสีน้ำจิ้มดูน่ากินอ่ะน่าจะอร่อย อร่อยมากอะน้ำจิ้มสุกี้เขาแบบดีอะเบียร์ไม่แน่ใจว่าเขาทำเองหรือเป็นแบบ น้ำจิ้มสำเร็จนะ แต่ดีอะ รสชาติดีเลยนะคะก็สู้กับเจ้าที่เป็น มิชลินที่เบียร์เคยไปกินได้นะเบียร์ว่าอร่อยก็คือแบบถ้าใครมาเที่ยวก็อาจจะลอง2ร้านเลยแล้วก็เส้นนี้แบบของกินเยอะเท่าที่สังเกตก็คือเบียร์เห็นนักท่องเที่ยวเยอะนะตรงบริเวณนี้ก็คือจะใกล้แบบวัดเจดีย์หลวงด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวขอกินก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปเดินต่อยังมีอีกหลายร้าน สั่งมาเพิ่มพี่หมีอยากทานแบบต้มยำแบบธรรมดาที่ไม่ใช่โฟนะ เขาใส่ผักแบบ ผักสลัดอะผักกาดแก้ว
ผักกาดหอมผักกาดแก้ว
เออ
อืม
โอเคคลุกๆก่อน ชิมน้ำซุป ไม่ชิมลูกชิ้นละกันไม่อยากแย่งพี่หมี อืม เออเปรี้ยวแล้วนะ แต่ว่า อุ้ยเผ็ดแล้วด้วยโอเคอะคือเขา ปรุงมาแบบกลมกล่อมพอดีอะแล้วก็รสชาติน้ำซุปดีเลย อืม อืม เออเบียร์ชอบนะดีเค็งๆใสๆแต่ว่าแบบ ก็มีความกลมกล่อมอะเปรี้ยวเค็มหวานมาแล้วนิดหน่อยแต่ว่าถ้าคนชอบทานแบบก๋วยเตี๋ยวหวานๆอาจจะเติมน้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงนะโอเคแล้วก็ นี่เมื่อกี้ที่ไปหยิบมา <laughs> กรอบเค็ม อืม อืมน่าจะเป็นแบบเหมือนเขารับมาขายอะ
อืม
แต่ก็โอเคนะหอมกรอบแบบไม่หวานมากเขาจะเหมือนเคลือบน้ำตาลบางๆ กินแก้เผ็ดได้ ป่ะ อืม ก็ เมื่อกี้ทานอิ่มเรียบร้อยนะคะร้านข้างๆก็เป็นร้านขนมหวาน นี่ขายขนมแบบ อะไรนะหวานเย็น อันนี้เป็นไอติมมะพร้าว น้ำหอม อันนี้เขาก็แนะนำนะแล้วก็เกียรติโอชาจะเป็นร้านข้าวมันไก่ เฮ้ยร้านนี้ก็ คนแนะนำเยอะแต่ว่าตอนนี้อิ่มแล้ว ต้องมาเช้าๆนะเหมือนจะมีหมูสะเต๊ะด้วยอ่ะ อันนี้ร้านอะไรอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้ำแดง ร้านดูน่ากินมากดูจะให้ดูหมูกรอบ ดูสิ ก็อันนี้กริดโอชาเมื่อกี้เกียรติโอชาแต่อันนี้กริดโอชาเป็น ร้านข้าวมันไก่เหมือนกันนะคะ นี่ ถ้าไม่อิ่มนี่พี่หมีจัดไปแล้วเมื่อกี้พี่หมีก๋วยเตี๋ยวไป2ชามน่าจะไม่ไหว อ๋อแล้วก็นี้ตือคาโคช้างม้อย ก็อันนี้ร้านกาแฟ เป็นร้านกาแฟแบบ เล็กๆนะคะ ตรงเนี้ยก็คือจอดรถได้ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เบียร์มาก็จะไม่ค่อยได้จอด อุ๊ย อันนี้ร้านอะไร ร้านขนมอ่ะ ชื่อร้านหวานยกกำลังดี อันนี้ชื่อร้าน นี่ขายเป็นแบบขนมหวานขนมไทย มีบัวลอยอะไรอย่างเงี้ย ร้านเขาน่ารักนะ อุ๊ย ร้านน่านั่งเลยอ่ะ มีกาแฟด้วย <coughs> ร้านอยู่ติดกับร้านลิ้มเหล่าโง่เลย นี่ร้าน ลูกชิ้นปลากระโดดได้ มีมิชลินด้วย ร้านนี้เบียร์เคยมาทำคลิปแล้วนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ เป็นคลิปมิชลินหลักสิบ เดี๋ยวเบียร์แปะไว้ให้ นี่เต็มผนังเลย ลูกชิ้นเขาอร่อยจริง แล้วก็อันนี้ <laughs> ร้านที่แบบว่าชอบมากหวานละมุน ขายขนมไทยนะ ขนมของอร่อยอ่ะ นี่ ขนมใส่ไส้ นี่เบียร์ชอบอันนี้มากเลย ขนมเหนียว นี่ขนมเหนียว วันนี้มีแบบ นี่อะไรนะ ข้าวเหนียวสังขยา มีข้าวต้มมัด ตะโก้เผือก สาคู ขนมมัน อันนี้เป็นขนมต้มก็อร่อย คือไส้เขาอะจะมีความละมุน แล้วก็แบบละเอียดนุ่ม อย่างอันเนี้ยก็คือถั่วข้างในจะไม่ใช่เป็นเม็ดๆนะ ก็คือจะเป็นบดๆเนียนๆมาแล้ว มีขนมผักกาด อันนี้จะเป็นสาขาต้นตำรับเขาเลยนะคะ แล้วก็ขนมเทียนอร่อยอยู่นะ เบียร์เคยซื้อกิน อันนี้จะเป็นไส้เค็ม แล้วก็เขาจะมีไส้หวานด้วยนะคะ อันนี้ข้าวเหนียวเปียก นี่เป็นของคาวก็มีนะ ดูสิจัดชุดน่ากินมาก นี่แหละ อุ๊ย ข้าวตัง อันนี้เบียร์ไม่เคยเจอสาขาอื่นนะ ข้าวตัง แล้วก็มีขนมจีนซาวน้ำ แล้วก็ข้าวคลุกกะปิ อันนี้มีผัดไทย ผัดไทยกุ้ง 100 บาท โอเคอยู่นะ เดี๋ยวไปดูข้างหลังมั่ง ขนมแห้งๆ นี่ <coughs> อันนี้อะไร คุกกี้ลิ้นแมว ร้านนี้จะให้ airtime เยอะเป็นพิเศษ เพราะว่าชอบ ปกติเบียร์จะซื้อที่ริมปิงใกล้ๆบ้านนะคะ แต่ว่าสาขานี้เขาจะเป็นเหมือนสาขาต้นตำรับอะ เห็นน้องพนักงานบอกว่า ก็คือสาขาอื่นจะรับเอาขนมจากตรงนี้แหละ ไปวางหน้าสาขาอื่นๆนะคะ มีอันนี้ในตู้ อันนี้จะเป็นแบบลูกชุบ อันนี้ต้องอยู่ในตู้เย็นเนาะ วุ้น ทองหยิบ พุดดิ้งมะพร้าว พี่หมีแบบหยิบขนมใหญ่เลยอะ <laughs> เลือกขนมใหญ่เลยค่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวขอตัวไปเลือกขนมก่อนนะคะ นี่ตรงนี้มี กลุ่มรถพี่ๆสามล้อด้วยนะคะ รถตุ๊กๆก็มีอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวจะชอบแบบ เขาก็อยากปั่นนั่งเล่นตรงรอบๆตรงนี้เนาะก็ <coughs> ถ้าตรงนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์ช่วงบ่ายอะไรเงี้ยเบียร์แนะนำว่าไม่ต้อง จะขับรถเข้ามาไม่ได้นะ เพราะว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของ ถนนคนเดินวันอาทิตย์นะคะก็คือถนนคนเดินท่าแพนะคะ ตรงนี้เขาก็จะปิดถนนเลยนะ ก็จะเข้ามาไม่ได้รู้สึกจะตรงเส้นตรงนี้แหละ ฝั่งนู้นก็จะมีอเมซอน ร้านสวยอยู่นะ เป็นอเมซอนที่แบบ วิวดีอ่ะ
อืมดูกลมกลืนกับส่ถานที่นะ
ใช ใช่ เขาก็ทำสีให้กลมกลืนเนาะ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี massage นักท่องเที่ยวเดินเมื่อยแล้วก็มานวดเท้าได้ นะคะ แถวๆตรงนี้ก็ นักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างเยอะอะค่ะ อ๋ออันนี้ตรงนี้เป
อืมโฮสเทล็
นโฮสเทล
ชื่อคุณหลวง
อ๋อ นี่ไง ร้านคาเฟ่ที่เบียร์อยากมา ร้าน Time Coffee เข้าไปกัน รู้สึกว่าจะมีน้องแมวด้วยที่เบียร์ดูรีวิวมานะ นี่ไป เอาอะไรดี มีเป็นคั่วอ่อนไหมคะ สั่งกาแฟมา2แก้วนะคะ อันนี้จะเป็นอเมริกาโน่คั่วอ่อนนะคะ ก็ เป็นแบบตัว blend ของร้านแหละ ก็เขาจะมีตัว โคลัมเบีย แล้วก็ blend กับเมล็ดไทยนะคะ อันนี้แก้วละ100บาทนะ อันนี้แก้วละ75บาทเป็นลาเต้ ของเบลสั่งเป็นคั่วกลางนะคะ ลองชิมนี้ก่อน ชื่อตัว blend เขาอะมันคือแบบเคียวโฮอะไรสักอย่างเบลจำไม่ได้นะ แต่แบบว่ามันมีความกลิ่นแบบ องุ่นขึ้นมานิดนึงอะ อร่อยหอมเลย แล้วก็100บาทก็โอเคอยู่นะ แบบ ในราคาแบบของคั่วอ่อนเนาะ อันนี้75บาทเองอะ ลาเต้ ดี หอมละมุนตุ้น แล้วก็เบียร์ชอบร้านกาแฟที่เขาแบบใช้น้ำแข็งก้อนใหญ่ๆอ่ะ อย่างเงี้ยเขาจะเป็นก้อนเหลี่ยมใหญ่ๆใช่ไหมคะแบบแต่อย่างบางร้านนะใช้เป็นก้อนเหลี่ยมใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าเวลาแบบใส่มาในกาแฟ ถ้าเราใช้แบบน้ำแข็งที่ก้อนเล็กมากอ่ะ น้ำแข็งมันละลายเร็วใช่ไหมคะ มันไปเจือจางทำให้เหมือนแบบ ความเข้มข้นหรือกลิ่นของกาแฟมันก็คือจะเสียรสไปนะ
เสียรถ
อย่างเงี้ยชอบ ไปเดี๋ยวนั่งเล่นสักพักหนึ่งแล้วก็ข้างๆเขามีโฮสเทลด้วยนะคะ ชื่ออะไรนะ เจ้าคุณ
คุณหลวง
คุณหลวง
เปลี่ยนชื่อให้เขาเฉย
<laughs> เป็นชื่อเขาเฉยชื่อคุณหลวงโฮสเทลนะคะ แบบเบียร์ลองเข้ากดเข้าไปดูใน Agoda แล้วว่าแบบเป็นแนวแบบเท่ๆ hip ๆอะถ่ายรูปสวยนะ แต่ว่าไม่มีที่จอดรถเมื่อกี้ถามน้องร้านกาแฟเขาบอกว่าส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าเอารถมาเขาก็จะจอดข้างๆตรงวัดตรงเนี้ยเพราะว่าข้างๆก็คือเป็นวัดสะดือเมืองเนาะ ก็เผื่อเพื่อนๆลองเข้าไปดูว่าทำเลดี แล้วก็ตื่นมาก็มีกาแฟให้กินเลยนะ ค่ะก็เดี๋ยวมาสรุปกันนิดนึงนะคะสำหรับการมาเดินกินเดินเที่ยวนะคะ เดินเล่นตรงย่านสามกษัตริย์เนาะก็เป็นย่านฮิตอีกย่านหนึ่งเนาะของกิน
อืม ใช่
อร่อยเยอะมีหลายร้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบร้านดั้งเดิมร้านเก่าแก่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ รอบๆเนี่ยก็มีทั้งวัดวัดเจดีย์หลวงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีวันนั้นเบียร์ปัก Google Map ดูมีวัดดวงดีอะไรเงี้ยก็
อืม
เขาก็นิยมมาเหมือนเอารถมาจงมาเจิมกันอะไรเงี้ยเพราะว่าชื่อวัดก็วัดดวงดีแล้วเนาะก็
อืม
เดินกินเดินเล่นเดินเที่ยวได้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ไปเห็นเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็โรงแรมโฮสเทลอะไรเงี้ยก็มีให้เยอะเห็นเรื่อยๆ
ใช่
อย่างเมื่อกี้ร้านที่เบียร์ไปนั่งร้านกาแฟ
ไทม์
ร้านไทม์อะข้างๆ ก็คือเป็นเหมือนจะเป็นเจ้าของเดียวกันนะคะแต่ก็จะเป็นชื่ออะไรนะ
เจ้าของเดียวกัน
เจ้าคุณหลวง
คุณหลวง ผิดรอบที่สองอ่ะ
ขอโทษ <laughs> คุณหลวงโฮสเทลนะคะก็จะเป็นแนวๆชิคๆเบียร์เห็นแบบมีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีอะเยอะเลยเนาะที่เขาแบบมานั่งกินกาแฟกันอยู่นะคะ
อืม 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 ครับ
ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแนวๆนี้นะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเยอะๆเลย วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ